โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox นะครับ map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับในส่วน ผลถาวรนะเป็นผลใหม่เลยนะครับเป็นผลบิศาจนะครับผมแล้วก็อีกสองผลนั่นเองนะครับก็จะได้เป็นในส่วน part เข้า item เราเลยนะครับใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีนะครับเพราะว่าเขาประกาศผลเนี่ยตอนเย็นวันนี้เลยนะครับใครที่อยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับใครที่มีสูตรนะครับสุ่มผลปีศาจมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับวันนี้พี่ก็อยู่ทางด้านของโลกหนึ่งนะครับอ่ามาแบบมาลองสุ่มโลกหนึ่งดูจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับมาพี่ขอใช้สูตรพี่แล้วกันนะครับใครที่มีสูตรอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาสูตรพี่ก็คือวิ่งรอบ ผลสุ่มนะครับอ่ะพี่วิ่งรอบใหม่นะสามรอบ เอาฝั่งนี้แล้วกันปึ๊บเอาไม่ใช่เอาฝั่งนี้ดีกว่า วนนี่ปึ๊บสอง แล้วก็ ทำไมมันติดกล่องวะ แป๊บนึงนะปึ๊บ เอออ่ะโอเคสามครับจากนั้นเขาสุ่มได้เลยนะมาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับว่า จะได้ผลอะไรนั่นเองนะครับมาสุ่มเลยสุ่มผลปีศาจ ฟึบพี่จะตายไหมเนี่ย โอ้โหผลยางยืด นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะวางให้เลยไม่น่าจะเก็บได้นะ เพราะว่าพี่เต็มสามผลละ โอเคเดี๋ยวพี่วางไปเลยละกันนะครับโอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปรับนะครับว่าเขารับยังไงนั่นเองนะครับสำหรับผลถาวรสามผลฟรีๆมูลค่านะครับผม หกหมื่น Robux เลยนะเพราะว่าเขาแจกสิบรางวัลนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บลาวาบักเรียบร้อยแล้วนะครับเขามีกิจกรรมนะครับกิจกรรมใหม่เลยนะครับแจกแพ็กเกจ Holiday นะครับ Blox Fruits นั่นเองมูลค่า หกหมื่น Robux เลยนะครับโอ้โหเพราะว่าเขาแจกสิบรางวัลเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับกติกาง่ายๆเลยครับผมกดไลค์เพจนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเพจจริงเลยนะครับคนกดไลค์เนี่ยแสนเจ็ดเลยนะครับนี่นะครับก็คือต้องมากดไลค์ก่อนจากนั้นข้อที่สองนะครับแชร์โพสต์นี้ลงกลุ่ม Roblox หรือ Blox Fruits ห้ากลุ่มนะครับสามสมัครสมาชิกหน้าเว็บก็จะเป็นเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับนี่กดลิงก์เว็บเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าเอาบัญชีของตัวเองที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมาทำ ตามข้อสามได้เลยนะก็คือแบบข้อสี่เนี่ยก็คือเขาให้ให้ทำอะไรอ่ะให้ทำตามข้อสามนะเมื่อเสร็จแล้วแคปหลักฐานนะครับลงใต้คอมเมนต์นะครับเป็นเป็นภาพนะนะครับแล้วก็แชร์ห้ากลุ่มนั่นเองนะครับแจกวันที่สามสิบธันวาคมก็คือวันนี้นั่นเองนะครับเวลาหกโมงเย็นนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวอย่างก็มีข้างล่างเห็นไหมเขาทำไว้หมดแล้วเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างโหคอมเมนต์เต็มเลยนะครับคอมเมนต์เป็นพันน่ะนะครับแชร์ สองพันเอ็ด นะครับก็รีบมาทำตามกติกากันด้วยนะครับเพราะว่าเขาประกาศเย็นนี้นั่นเองนะครับย้ำว่า แจกนะครับแพ็กเกจ Holiday Special นะครับในส่วนแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยก็จะมีผลถาวรอยู่นะครับก็จะเป็นทางด้านของผล บิศาจนะครับผล บิ๊กมัมอันใหม่นะครับที่ rework ใหม่แล้วก็ผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับพร้อมกับเงินเบลี่นะครับล้านแปดนะครับแล้วก็เงินม่วงอีก หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับโอ้โหแจกเยอะจัดๆเลย นะครับผมก็จะแจกสิบรางวัลมูลค่า หกหมื่น Robux นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบ จากในเพจเลยนะครับเป็นกิจกรรมในเพจเลยนะทีนี้ใครที่ไม่มี ไอ ดี ไก่ตันนะครับสนใจซื้อ ไอ ดี ไก่ตันพี่แนะนำเลยนะครับนี่เว็บ Red Shop นั่นเองนะครับเขามีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับในสต็อกมีอยู่สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไอ ดี เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นไก่ตันเริ่มต้นนะครับซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับพร้อมเล่นเลยนะครับสุ่มทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทนะครับเลเวลตันนะครับสุ่มหมัด สามถึงหก มีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในสต็อกมีอยู่ สองพันหกร้อย เลยนะครับผมแล้วก็จะมี ไก่ตันหกหมัดนะครับในราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับซื้อปุ๊บได้ปั๊บเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีทางด้านของโมจิตื่นทุก skill นะครับผมนี่นะครับในราคาสองเก้าเก้านะครับก็คือแบบในสต็อกเนี่ยเหลือสิบเจ็ด ไอ ดี นะครับขายดีมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นดาบคู่โอเด้งสุ่ม mastery สามร้อยถึงหกร้อยในราคาเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแบบซื้อปุ๊บได้เลยเหมือนกันนะครับส่วนใครที่ชอบเสี่ยงดวงก็คือสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทนั่นเองครับส่วนใครที่เข้ามากดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับจากนั้นกดที่เติมเงินตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ไปสร้างลิงก์อั่งเปามาใส่ตรงนี้นะครับจากนั้นกดเติมเงินนะครับเครดิตก็จะเข้าจากนั้นเราก็มาซื้อไก่ตันได้เลยหรือว่าสุ่มไก่ตันได้เลยนะครับนี่เลยนะครับได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนั่นเองนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมแจกเนาะก็จะเป็นเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่มีแล้วนะครับที่พี่รีวิวคลิปเมื่อเช้าเนาะอ่าก็จะเป็นไอเทมตรงนี้อ่าเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูนะก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้พี่ได้มา สามผลนะครับในแพ็กเกจนี้นะครับอ่าก็จะมีทางด้านของผลพินิกนะครับผลพินิกถาวรนะครับแล้วก็จะมีบิ๊กมัม ก็จะเป็นผลนี้เลยนะครับเป็นผลสปิริตนั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือได้มาสามผลแล้วก็จะเป็นผลบิศาจนั่นเองนะครับสามผลจะเข้ามาในกล่องไอเทมของเรานะครับอันนี้หมายความว่าถ้าถ้าเราแบบว่าได้ได้ของรางวัลนะนะครับก็คือจะเด้งเข้าแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกกด redeem ได้เลยนะครับพอกด redeem เนี่ยก็คือจะได้ถาวรเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูผลเกิดก่อนนะครับตอนนี้ผลเกิดอยู่เกาะไหนไม่รู้นะครับอ่ะไม่รู้เรือใครนะขโมยไปก่อนแล้วกัน นะครับ โอ้โหทำไมมันขึ้นยากจังวะเนี่ยพี่จะตายไปเนี่ย เรียบร้อย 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 โอเค เดี๋ยวพี่ไปล่าผลก่อนนะครับสามร้อยแปดสิบสองเมตรก็น่าจะอยู่เกาะ เกาะกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอยู่เกาะเริ่มต้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวพี่ขี่เรือแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนได้ผลเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับพี่ก็มาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าเมตรมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเป็นผลอะไรขอให้เป็นผลเสือนะ ผลอะไรเอ่ยหุ้ยโอ้โหผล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  dark ครับผมนี่ โอ้โหไม่รู้ว่าเต็มหรือยังน่าจะเต็มแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอกดวางไปก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นผลเกลือไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ในส่วน เซิร์ฟทั่วไปนะครับก็สามารถวางได้เผื่อคนอื่นมาเก็บเอานั่นเองนะครับโอเคนะครับใครที่อยากได้ ผลถาวรนะครับเป็นแพ็กเกจ Holiday Holiday Special นะครับก็สามารถไปร่วมกิจกรรมในส่วน Fanpage เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากซื้อ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับก็ตามที่พี่แนะนำไปเลยนะครับเว็บ Red Shop นะครับผมเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ทั้งสองเลยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อแล้วก็อยากรับฟรีทางด้านของ ผลปีศาจถาวรนะครับก็จะมีทางด้านของผลบิศาจนะครับผลฟีนิกซ์นะครับแล้วก็ผลสปิริตนั่นเองนะครับก็คือถ้าเราได้ของรางวัลเนี่ย ก็คือเราจะเด้งเข้ากล่องไอเทมตัวนี้เลยนะครับย้ำว่าเขาแจกสิบรางวัลนะแจกสิบรางวัลเลยนะครับมูลค่า หกหมื่น Robux กันเลยทีเดียวนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ